กิจกรรมติวติดเทอร์โบ เสริมความรู้สู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพวค่ะ กับรายวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เราจะมาตะลุยข้อสอบ O-Net ระดับชั้นม .สาม กันกับอาจารย์คณิตสัมพันธนาการค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะ part นี้ค่ะ part writing ค่ะ part writing นี่ก็ต้องบอกเลยว่าเป็น part ที่เด็กๆหลายๆคนกลัว เพราะว่ามันเป็น part ที่แบบเอา grammar ทั้งหมดที่เรียนตั้งแต่ม หนึ่ง ม สอง ม สามอะมารวบมาควบแน่น เพื่อให้เด็กๆค่ะ ต้องตอบนั่นเองค่ะ คราวนี้เราจะมาลุยกันช้าๆนะคะอ้าวในการทำข้อสอบอืม cloze test หรือการเติมคำ writing เนี่ยนะคะ วิธีการเด็กๆจะต้องดู choice ก่อน เพื่อเป็นการดูว่า อุ๊ย แต่ละข้อเขาอยากรู้หรืออยากถามอะไรนะ อ่ะ มาลองดู choice อุ๊ย มันมีคำที่แบบว่า เขียนเหมือนกันแต่มีการสลับที่ เออ ยังไง เนี่ยน่าจะเป็นการ word order การเรียงลำดับคำให้ถูกต้องนะคะ เราจะมาที่ช่องแรกเลยเขาบอก quite simply เออ quite simply นะคะง่ายๆเลย The Quiet Girl is the best Irish movie I've ever seen เขาบอกหนังเรื่อง The Quiet Girl เนี่ย เป็นหนังสัญชาติไอริชที่ดีที่สุดเลยที่ฉันเคยดูมาค่ะนะคะ อุ๊ย เราจะมาอ่านเรื่องของเรื่องนี้กันแล้ว It tells the story of Kate มันเล่าเรื่องของเคทค่ะ A withdrawn little girl นะคะ เป็นเด็กที่ถูกย้ายบ้านถูกพลัดพรากนะคะ จากจุดจุดจุดค่ะ อู้ใน choice เนี่ยนะคะ มีคำว่า family ที่แปลว่าครอบครัว มี big ที่แปลว่าใหญ่ poor ที่แปลว่าจน rural ที่แปลว่าชนบทนะคะ เออ เขาจะบอกว่าไง เขาจะบอกว่าเคทเนี่ยเป็นเด็กที่ถูกทิ้งที่ถูกย้ายถิ่นฐานนะ จากครอบครัวใหญ่จนๆในชนบทถูกต้องไหม คราวนี้วิธีการค่ะ เราจะต้องอะไรไว้หลังสุดลูกในการเรียงคำศัพท์คะ เออคำศัพท์ในภาษาอังกฤษในการเรียง word order อะค่ะ ท้ายที่สุดเนี่ยมันจะต้องเป็นคำนามถูกต้องไหมเออ แล้วข้างหน้านามทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องเป็น adjective คือคำคุณศัพท์นั่นเอง คราวนี้ในการเรียงคำคุณศัพท์ค่ะ ว้าว มันเรียงยังไงล่ะ เราจะต้องขึ้นต้นด้วย article ค่ะ article ก็คือ a an the นะคะ ก็คือเรื่องของ number จำนวนนั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะ เราถึงจะตามด้วยสิ่งที่เรียกว่า obsacom obsacom แล้วตามด้วยคำนามค่ะ เอาแล้วค่ะ มาดูกันว่า เอ๊ะ แล้ว obsacom ตามด้วยคำนามมันคืออะไรนะคะ op คือ opinion ค่ะ คำนี้แปลว่าความคิดเห็น สิ่งที่เรามองอาจจะไม่เหมือนกัน อันไหนว่ายังไงก็แล้วแต่คนมอง สวยไม่สวยหล่อไม่หล่อจนไม่จนอะไรพวกเนี้ยนะคะ เป็น opinion จากนั้นค่ะ S H ค่ะ คือ shape shape หรือ size ที่แปลว่ารูปร่างหรือขนาดนะคะ จะตามด้วยขนาด จากนั้นค่ะ เราจะตามด้วย A คือ age ก็คืออายุ เก่าใหม่แก่อ่อนหรือยังไง เออ ต่อมาจากนั้นค่ะ เป็น C ก็คือ color ก็คือสีนั่นเองค่ะ หลังจากตัวสีนะคะ ก็คือ O O คือ origin origin ก็คือสัญชาติค่ะนะคะ และสุดท้ายด้วย M คือ material material ก็คือวัสดุนะคะ และสุดท้ายก็อาจจะมีปิดท้ายด้วย purpose ก็คือคำว่าจุดประสงค์หรือจุดมุ่งหมายในการใช้ แล้ววางด้วยหน้าคำนามนั่นเอง เออ จากคำตรงเนี้ยคำไหนที่ควรเป็นคำนามคะ family big poor หรือ rural เออคำนาม คำนามคือคำที่ใช้เรียกคน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นคำที่ควรเป็นคำนามที่สุดใน สี่ ตัวเนี้ย มันควรจะเป็นคำว่าคำว่าอะไรนะ Yes ค่ะคำว่า family เป็นคำนาม แล้วดูจาก choice ปุ๊บ มีคำเดียวเลย มีข้อเดียวที่ family อยู่หลังสุด เราจึงตอบข้อ สอง ค่ะ very good เพราะฉะนั้นคำตอบจึงเป็น A withdrawn little girl from a poor big rural family ค่ะ จากครอบครัวที่จนขนาดใหญ่ครอบครัวใหญ่จนด้วยนะ อยู่ในชนบทนะคะนั่นเองและเป็นคำนาม